สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมช่องคนริมโขง Channel นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดู กล้วยเบรกแตกนะครับ ที่เราทอดแล้วนะครับ นะครับ สมบูรณ์มากนะครับผม อันนี้เรารวมใส่ถุงใหญ่ๆไว้นะครับ พร้อมที่จะ บรรจุทีเดียวนะครับ เพื่อจะซีล ปิดอากาศนะครับผม เราใส่ถุงใหญ่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ครับ นะครับเพื่อนๆน่าทานมากนะครับ ทอดไฟพอดีนะครับ มีความกรอบความหวานในตัวที่โดยที่เราไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือเครื่องปรุงใดๆทั้งนั้นนะครับ ผมจะแนะนำรีวิววิธีการ กินแล้วไม่หมด ทำยังไงถึงจะกรอบเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะเพื่อนๆครับอันนี้เป็นกล้วยเบรกแตกที่ ผมกินแล้วมันไม่หมดนะครับ มันไม่หมด ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะมัดใส่ถุงไว้หรือว่าเราจะวางไว้ เอ่อ มัดยางอะไรไว้นะครับ มันจะไม่เหลือความกรอบนะครับผม มันมีเทคนิคง่ายๆนะครับ คือเรา เอาของที่กินไม่หมดนี่แหละ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงที่สะอาด มัดปากนะครับ ไม่ต้องปิดอากาศไม่ต้องปิดลมอะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ เอาไปใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับ ความกรอบความ อร่อยก็จะเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ ผมจะหยิบขึ้นมา นี่ครับเพื่อนๆ ฟังเสียงครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าซื้อไปกินแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าไหนก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นถุงใหญ่เนี่ยเรากินไม่หมด ไม่ยากครับผม มัดถุงไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นนะครับ ความกรอบจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ใช้ได้ครับ เนี่ยเราก็มากินกับกาแฟกาแฟเราได้ครับ อืม อร่อยครับ เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆนะครับ สิ่งละอันพันละน้อยเอามาความรู้ มาให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ดูนะครับผม การเก็บรักษาถนอมอาหารของกินบางอย่าง มันต้องใช้เทคนิคนะครับ เราจะได้คงความอร่อยไว้กินได้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ